An elegant weapon for a more civilized age.
Until I downfall, my love, if you feel.
ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำนะครับ แนวการเล่น สาย หลอดนะครับ หลอดสายมานานะครับ ก็เป็นอีกสายหนึ่งนะครับที่ลองเล่นมา สายดราม่าสายมานานี่ ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเน้นที่ AGI นะครับ ก็ status ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ยังไม่ได้กินผลไม้หรือว่าอะไรนะครับ patch ที่เล่นอยู่ก็เป็น season 14 นะครับเลเวลสูงสุดอยู่ที่1,100 นะครับ ก็จะมาแนะนำว่าสายมานา ควรอัพยังไงนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับชุด โอเคนะครับ ก็ก่อนอื่นเราก็จะมาเริ่มที่ status นะครับผม status ของสายมานาล้วนนะครับ ก็แก่ง717 ก็คือใส่ skill ของ ใส่ skill นี่นะครับ Wind Soul นี่นะครับ เลเวล1,100 ก็มันก็จะมีมัด3มัด4เยอะเลยนะครับ แก่งนี้ก็คือ717 นะครับ ไว้ก็พอใส่คาถาได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ คาถาที่ใช้ก็จะเป็นเบสเองนะครับ ก็ประมาณนี้ หรือว่าใครจะเพิ่มไปอีกหน่อยก็จะเป็น พวกคาถา900ยอดเยี่ยมนะครับ ก็ใช้แก่งไวเพิ่มขึ้นนะครับ ก็เกือบพันนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ ที่เหลือก็ลง มานาหมดเลยนะครับ สังเกตนะครับก็จะมีskill attack ก็จะขึ้นเพิ่มขึ้นเป็น 320 นะครับ อันนี้ยังไม่ได้กด buff กดอะไรนะครับก็ใส่ชุดเซตนะครับเซต1,000 นะครับผม season 15เซต1,100 มาแล้วนะครับ ยังไม่ได้ลองเล่นดูนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ คาถาที่ใส่นะครับเบสเอง ก็ status ประมาณนี้นะครับต่อไปนะครับ ต่อไปมาดูมาร์3นะครับ มาร์3ก็ประมาณนี้นะครับ มาร์3โอเคนะครับมาร์3ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ไล่ขึ้นมานะครับ อันนี้ก็จะเป็นพวกเพิ่ม AG นะครับ สายหลอดนี้ขาดไม่ได้นะครับ ไม่ว่าหลอดสายไหนนะ สายมานาก็ต้องเพิ่ม AG นะครับ มันเด้งไม่ทันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นป้องกันธาตุนะครับ อันนี้ก็จะเป็นป้องกัน รวมนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ จุดเด่นของสายมานาก็เน้นไป critical นะครับผม status หลักๆประมาณนี้ทำไมแถวนี้มันไม่ up แถวนี้มันจะเป็นการ ลดการ พังของอาวุธนะครับ ถ้าเป็นเซิร์ฟต่างประเทศเขาก็จะนิยมเล่นกันนะครับ แต่เซิร์ฟบ้านเราก็ ไม่ค่อยนิยมกันเท่าไหร่นะครับ ส่วนใหญ่ก็ประมาณนี้นะครับ มัด3มัด4มันไม่มีอะไรตายตัวนะครับ ก็อยู่ที่เทคนิคของใครของมันนะครับ อันนี้เทคนิคของผมเท่าที่ลองเล่นมานะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ มัด3นะครับ บางคนว่าทำไมไม่ใส่นู่นนี่นั่นก็มันจะเป็นเทคนิคของแต่ละคนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแนวทางในการเล่นนะครับ โอเคนะครับ ต่อไปก็จะเป็นมัด4ครับ มัด4ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับหลอดสาย มานาล้วนนะครับผม หลอดสายมานาล้วนก็ส่วนใหญ่ก็จะไปเน้นพวก skill Attack Power นะครับ อันนี้เป็นแค่ อะไรเป็นแค่กรณีศึกษานะครับค่าของยังไม่สุดนะครับ และของสุดน่าจะโหดกว่านี้เยอะนะครับ โอเคนะครับ แนวการเล่นของหลอดสายมานา ก็ไปทดสอบการตีมอนนะครับ ไปมือ map สูงสุดก่อนนะครับ 850เท่าที่คลิปที่ผมลงมาน่าก็จะมีเกือบทุกสายแล้วนะครับ เดี๋ยวคลิปหลังจากนี้ก็จะเป็นสายล่าบอสนะครับ ของแต่ละอาชีพนะครับ ว่าจะล่าบอสยังไงนะครับ มี status ยังไง มัด3มัด4 up ยังไงนะครับ ต้องบอกก่อนนะครับบอสแต่ละ season มันไม่เหมือนกันนะครับ damage แต่ละบอสไม่เหมือนไม่เท่ากันนะครับ ก็ว่ากันไปตาม season นะครับ14 14 15 ก็ใกล้เคียงกันครับ โอเคนะครับหลอดสายมานานะครับ ประมาณนี้นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเน้นไปทาง critical นะครับ ทำไมไม่ buff up skill buff นะครับ buff คริของหลอดนี่ก็คือ ต้องใช้คำสั่งนะครับใช้คำสั่งประมาณ400นะครับ โอเคครับเดี๋ยวไป map 800ดูนะครับ ส่วน buff มือเดี๋ยวยังไม่ได้ลองนะครับ buff มือเดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวลอง buff มือ แบ่ง mana ไป up คำสั่งนะครับเพื่อลง buff มือดูนะครับว่า damage มันจะเพิ่มขึ้นไหมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสาย mana ล้วนนะครับแก่งก็พอใส่ skill นะครับ717นี่ก็คือ เงื่อนไขในการใช้ skill นะครับ wind นี่นะครับ ไวก็ประมาณนี้เลือดไม่ต้อง up นะครับเลือดคำสั่งไม่ต้อง up ใส่ไวล้วนนะครับ damage ถ้ามาตีมอนหลักๆมันยังสู้สายแก่งไม่ได้นะครับ สายแก่ง damage จะไวกว่านะครับ ไม่ค่อยมีใครนิยมเล่นนะครับสาย mana Lord ส่วนใหญ่จะเล่นสายแก่งล้วนแล้วก็แก่งไวนะครับ โอเคครับเดี๋ยวลองไป map 770 Deep Dragon ชั้น 5 นะครับ เดี๋ยวจะลอง buff มือนะครับ buff critical ของ Lord ไม่รู้จะน่าจะแรงนะครับ ก็อย่างนี้ก็ถือว่าแรงอยู่นะครับหลอดสาย mana นะครับ ใครจะไปปรับปรุงเพิ่มเติมตรงไหนก็แล้วแต่นะครับมัด3มัด4มันรีได้อยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าเซิร์ฟจริงหรือว่าเซิร์ฟเถื่อนนะครับ แต่มัด status นี้มันก็ยากนะครับบางเซิร์ฟไม่มีให้รีนะครับต้องปั้นตัวใหม่นะครับ ต้องคำนวณดีๆนะครับ โอเคนะครับ Deep Dragon ชั้น 5 สบายๆครับผม นะครับรอสาย mana นะครับ ลองไปปรับเปลี่ยนเล่นดูนะครับ หลอดสายคำสั่งส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีใครเล่นนะครับ มัน PVP ไม่ได้นะครับ มันยังไม่โดดเด่นนะครับเอาง่ายๆเนาะยังไม่โดดเด่นส่วนใหญ่ก็จะเล่นหลักๆประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ Deep Dragon ชั้น 1 ก็โอเคนะครับก็คือไปได้ทุก map ไปได้ทั่วนะครับผม map 8 770 ชั้น 5 ชั้น 1 ก็ถือว่า ไปได้ทุก map นะครับ โอเคเดี๋ยวลองไปหวดบอสดูนะครับบอสไม่รู้เกิดหรือยังนะครับ คลิปหลังจากนี้นะครับ ผมก็จะเป็นคลิปการ หวดบอสนะครับบอสทุก map นะครับ ว่ามีแนวทางการเล่นยังไงนะครับ ตีบอสยังไงโดยไม่กด buff นะครับ ไม่กด buff สู้นะครับ ก็คือ pure ๆนะครับ ใช้ buff วิวาเลียไนเบงเอลเวนนะครับ ก็คือไม่ได้กด buff สู้นะครับ โอเคครับบอสยังไม่เกิดนะครับ โอเคบอสยังไม่เกิดโอเคครับ เดี๋ยวถ้ามันเกิดปุ๊บเดี๋ยวผมจะลงคลิปให้ใหม่นะครับ ก็ โอเคนะครับสำหรับสาย มานาล้วนนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ยังเพิ่มได้อีกเยอะนะครับ อันนี้เป็นแค่กรณีศึกษานะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนชอบก็ฝากติดตามด้วยนะครับ วันนี้ก็จบคลิปเท่านี้ก่อนนะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ